สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับวิดีโอของ Gonotfrog และทีมงานข้างทางนะครับ แต่วันนี้โกนอตมาคนเดียวนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับท่านผู้ชมเราก็วิ่งตกปลาข้างทางกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายนะครับ สภาพหมายก็จะเป็น คลองส่งน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นร่องสวนปาล์มทั่วไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็วิ่งคนเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะมีภาพบรรยากาศจาก กล้องคาดอกนะครับ อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีใครช่วยถ่ายนะอย่าถือสากันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลาสักกี่แต้มนะครับ เพราะว่าออกจากบ้านมาตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:30แล้วนะครับ เหลือเวลาไม่เยอะนะครับ ไปดูกันท่านผู้ชม วันนี้จะได้หรือเปล่า ไปเลย โดนครับท่านผู้ชม โอ้โหใสสวยนะครับ ใสสวยนะครับ แต้มแรกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม แต้มแรกนะครับเป็น กบหยดน้ำนะครับ หยดน้ำนะครับ เป็นหยดน้ำกระโดดนะครับ Gonotfrog นะครับผม เต็มๆนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้โห กัดนี่พามุดเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่สวยด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับหยดน้ำโกนอตนะครับโอเคครับ โอ้ หลุดไม่หลุด หลุดไม่หลุด โอ้โห แม่งกัดแล้วพาเข้าป่านะครับท่านผู้ชม เอาจนได้นะครับ ยังไง ขอจับหน่อย นี่นะครับท่านผู้ชม กบยางโกนอตนะครับ เป็นสีใหม่นะครับท่านผู้ชมเป็นกบยางโกนอตสีฟ้านะครับ ตัวนี้ก็อยู่ระหว่าง test นะครับ เพราะว่าเป็น body ใหม่ด้วยนะครับ ให้ body มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพื่อการรับเบ็ดที่แน่นที่ดีกว่าเดิมนะครับ โอ้โหแต้มนี้นะครับ หมายข้างทางนะครับ ตื้ออยู่นานนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับกบยางนะครับกบยางโกนอตสีฟ้านะครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับเห็นหรือเปล่าดี นี่นี่นี่ โอเคครับขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงครับ เนี่ย เดี๋ยวให้ตั้มมากัดตึงลิงเลย เดี๋ยวปอนยายเดี๋ยวปอนยาย ดอกปกติวันนี้เราไม่กิน ว้าว อุ้ย ขาด ไอ้เหี้ย โอ้โห อีกท่อนอยู่นู้นนะครับท่านผู้ชม แล้วกูเอาไงเนี่ย โอเคครับ ไม่โดน ตัวเล็กนะครับท่านผู้ชม ตัวเล็กเราวัดได้หลุดนะครับ ไม่เอานะครับตัวเล็ก ลมก็หมา นั่นไง ไม่เล็กแล้วครับตัวนี้ นี่ มาแล้ว มาแล้ว กล้องเยเลย โอ้โห ทำไมผอมจังครับท่านผู้ชม กบยางโกนอตนะครับตัวนี้ เฮ้ย กระดอยางโกนอต <laughs> แม่งใช้แต่กบยางจนลืมแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชม ลิ้นพัน มั่วหมดแล้ว โดนจนได้นะครับ เมื่อกี้เล่นมุกนะครับท่านผู้ชม อย่าตกใจนะครับ ทำเป็นพูดผิดนะ โอ้ กระดอยางโกนอตสีขาวครับท่านผู้ชม ช่อนผอมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนปล่อยนะครับ เพราะมันผอมเกินนะครับท่านผู้ชม คือบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าไม่มีครอกนะครับข้างหน้า เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ปลาป่าทั่วไป โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายภาพก่อนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ทำการถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในตัวนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยก่อนนะครับ เพราะว่าน้องเขาผอมเกินนะครับท่านผู้ชม ฮ่าฮ่าฮ่า กระดอยางโกนอตครับ ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับท่านผู้ชม ไปกันเลย ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ เกือบจะ 5 โมงเย็นนะครับ ก็ต้องกลับกันก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มมัวฟ้ามัวฝนแล้วนะครับ สำหรับปลาที่ได้นะครับ ก็มีไซส์สวยๆนะครับ 2 แต้มนะครับผม <laughs> หายากมากนะครับปลาช่อนนะครับ ก็เดี๋ยวทริปนี้นะครับ เดี๋ยวปลาที่ได้สองตัวนี้นะครับ ก็จะเอาไปให้ คุณลุงโกมลนะครับ คุณลุงโกมลจารึกเรียบนะครับ ผมเพราะว่าแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วก็แชทเฟซมาหาผมนะครับว่าอยากได้ปลาช่อนนะครับ ไปทำกับข้าว เดี๋ยวก็จะวิ่งนะครับ วิ่งเอาไปให้เลยนะครับ ผมแกจะได้ทำกับข้าวเย็นนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ต้องจบคลิปก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ฝนจะมาแล้ว <laughs> ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของ Gonot frog thailand ด้วยนะครับ เราจะมีคลิปดีๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าทริปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ สนุกแน่นอนนะครับช่องนี้ คนเดียวแม่งกูก็ยืนคุยอยู่คนเดียวนี่แหละ <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมเย้